ครับผมก็ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับผมขั้นตอนนี้นะครับผมก็ ล้างบ่อบาดาลนะครับเนื่องจาก ข้างล่างนะครับ เศษหินเศษดิน อุดตัน รูนะครับซึ่ง ตรงกับตาน้ำทำให้บ่อนะครับในบ่อน้ำ บาดาล ไม่ค่อยมีน้ำนะครับโดยใช้วิธีการล้างบ่อนะครับโดยนำเครื่อง ปั๊มลมนะครับแล้วก็เครื่องปั่นไฟนะครับมาปั่นลม แล้วก็ปั่นไฟนะครับในสถานที่ไม่มีไฟนะครับ ที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็เป็นการนะครับล้างบ่อ ด้วย ปั๊มลมนะครับเพื่อที่จะให้ลมนะครับไปดันเศษดินเศษหินเศษทรายอยู่ข้างล่างก้นบ่อนะครับขึ้นมานะครับ ก็นะครับใช้เวลา หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ ในเวลา ที่ไม่นานเท่าไหร่นะครับแต่พอใช้งานได้นะครับ แต่ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ ก็ใช้เวลานานหลายชั่วโมงนะครับ เราก็ต้องดูไปด้วยนะครับจนกว่าจะแน่ใจว่าก้นบ่อจะไม่มีเศษหินดินทรายทุกอย่างนะครับเราค่อยหยุดนะครับแล้วก็ลองดูดน้ำดูว่าน้ำออกปกติไหมอย่างไรนะครับ